ว่าในสีมันสู้ไปเลย
เบอร์ก็เนาะ
สองจ้า
ผู้สามเลย
อันนี้ผู้สอง
เมียยังรออยู่
<laughs>
สองคน
นี่
นะ
สั่งที่
<laughs>
นี่คือท่านว่าวันนี้เลย ท่านว่า คุณเกิดเดือนไหน
เกิดเดือน มกรา
เนี่ยเกิดท่านว่า
จ้า
ว่าหนังนี่นะ
แต่ก็ยังว่าคืออยู่ดีแถวผู้คน
ตัวแล้วก็ยังรอแล้วก็ยังไม่อยู่
เกาหลี
งอกเองงอกมาเยอะ
เออ
อย่างเงี้ยแต่คนนี้ ว่าตัดแล้ว คือนิ่ม
ที่นี่
น้องยิม
ผมว่า
น้องยิมครับ ยิม ยิม ยิมหันมาทางนี้
เนี่ยสิยิ้ม
สิยิ้ม
ยิ้ม
<laughs>
สองอย่างก็
นึกว่าจะดื้อว่าให้ตัด
ก็ตัดเองเนี่ย
น้ำลายเหงยเหรอนะยิ้ม
<laughs>
ปากเขาว่า <laughs> เออ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยดิ
ขวดชื่อขวดน้อง
โอ้ยผมมาซื้อแล้วผมไม่ได้ขายของแม่ผมเอา
อย่าทำนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉย
แล้วบอกเขาให้แล้วปะ
ฮะ
ๆตัดผมอยู่